สวัสดีคลิปแล้วกันครับผม เดี๋ยวจะพามาดูอีกหนึ่งทีมงานครับ โอ้กว่าจะครบทั้ง13ล้อ โอ้โห เหนื่อยพอสมควร <laughs> ตากแดดนะครับ มาดูทีมงานนี้แล้วกันครับผมนะ เสร็จตั้งแต่เมื่อคืนแล้วล่ะนะครับ ประเพณีแห่ไม้ค้ำ จอมทองครับ ZPM 21 นิ้ว เทอร์โบครับ โอ้บังเสียงกลางข้างบนหมดเลยครับเนี่ยแบบนี้ โอ้ ทีมงานเครื่องเสียงน่าจะไปพักผ่อนกันหมดแล้วนะครับ น่าจะ ไม่มีใครอยู่ให้ข้อมูลครับอันนี้เชือกนะเชือกที่ไว้ลากนะครับผม จะมีคนขับพวงมาลัยประมาณ2คนนะครับหมุนพวงมาลัยแล้วก็อันนี้เชือกนะครับเชือกที่ใช้ลากนะครับ เชือกก็จะผูกตรงนี้ครับ เสียงกลาง ด้านล่าง4ใบครับเก็บ ด้านล่างครับปีที่แล้วรู้สึกว่าจะไม่ค่อยมีครับเสียงมันก็เลยไม่ค่อย ดังด้านล่างหน้าตู้เบสนะครับแต่ปีนี้พากันจัดระบบให้เสียงกลางอยู่ด้านล่าง4ใบหน้า15นิ้วนะครับตัวนี้ แหลมน่าจะเป็นหัวจรวด ด้านบน เสียงกลางด้านบนมัน1 2 3 12ใบครับ ซับเบส1ใบ1 2 3 4 5 6 7 8 8 8 3 24 24ดอกครับ21นิ้วครับ24ดอกเบสนะครับ เดี๋ยวมาดู power เขาหน่อยแล้วกันโอ้ VL หมดเลย power VL ครับ เราก็จะมี LA8 2แท่นครับ TD 13 1แท่น ไมค์ก็จะเป็นไมค์ชัวร์ครับผม เครื่องปั่นเขา สวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
เครื่องปั่นก็100 ES ครับ อ๋อจะเป็นของวงอากาเป้ครับอยู่นี่ สวัสดีครับ
หน้ามันมุ่งนมสามเด้อ
<laughs> สาวเช็คกี่โมงนี่ครับอาจารย์
เดี๋ยวสักแป๊บหนึ่งครับ
อีกสักแป๊บหนึ่ง
ครับ
อ้าวทีมงานเครื่องเสียงไปไหนหมด
เออเขากำลังขึ้นมา
ไปนอนบ่
อะไรนะฮะ
ทีมงานเครื่องเสียงไปนอนบ่
ครับเขาไปนอนโรงแรมอยู่
อ๋อ
เดี๋ยวสักแป๊บหนึ่ง
ยังไม่ทันมา
ไป แถวนู้นมาหรือยังครับ
มาแล้ว
มาแล้ว
ไปมาแล้ว
โอเคครับ
ZPM ครับ แบรนด์นี้ทั้งเซตเลยนะครับเสียงกลางแล้วก็ตู้บีทครับ Power VL แล้วก็จะมีLA8 นะครับ CD13 มาแจม1แท่นครับ เอ้ย
โอ้ย
ขับเบส VL 14 12 3 4 4แท่น ขับกลาง2แท่น LA8 น่าจะ ช่วยตัวไหนเนาะ ไม่กล้าเดา เดี๋ยวเดาผิดครับ <laughs> เดาผิดก็จะเป็นประเด็นดราม่าอีก
เรามาได้ถ่ายไปพี่มาได้ล้างที่สู่เขาเด้อ
แดดก็ร้อนครับ อีกหนึ่งทีมงานครับ อีกหนึ่งทีมงานอีกหนึ่งล้อนะครับงานแห่ไม้ค้ำจอมทองครับ นี่จะเป็นวงอากาเป้ครับเป็นคนเล่นครับนะฮะ เจ้าของเครื่องเสียงทีมเครื่องเสียงยังไม่มาครับผมนะฮะ โอ้ย
ว่า ฮะ
ชแนลละ3ดอก
ยังเหรอ
จันมีคนเปลี่ยนวะ12 ชั่วโมงเนี่ย
ไม่มีครับเรื่องคนเดียวหมดเลย
โอ้
คนละ
อึดปานนั้นเลยนะ
ใช่ครับ ยังอึดนี่มือกล้องครับตรงนี้มือกลองครับคุยโทรศัพท์อยู่
โอ ย คือสุดยอดแท้ โอ้ยอมแล้วครับมือกลอง12 ชั่วโมงเนี่ยนะ
ได้ มือกลอง12 ชั่วโมงอ่ะ
มือกลอง12 ชั่วโมงเนี่ยนี่
2 ชั่วโมงครับ
ไม่หาคนเปลี่ยนนะ
ไม่ครับ
ไม่ดีกว่านะ
ครับ
สู้เราไม่ได้
ครับครับ
เอาเลยครับ มาปีนี้ได้หยอกล้อสนุกสนานกันกับทีมงานอาจารย์เขาครับ
รอเครื่องเสียงแป๊บครับรอรถไปจอดหน้าวัด
เอาเขาไปจอด อันนี้จะลากไปจอดตรงไหนก่อนนี่ อันนี้ออกจากตรงนี้เลย
ก็ ออกจากตรงนี้เลยครับออกจากตรงนี้ไปเลย
ออกจากตรงนี้ไปไหนไปทางนี้เนาะ
ไปทางนี้เลยครับ
เอาไปทางนี้บ่
ครับ จะไปเลี้ยวกันที่สี่แยกข้างล่าง
อ๋อ
จะไป
เอาแสดงว่าปีนี้ไม่ได้ไปตรงไอ้
ไม่ครับ
ไม่ได้ไปตรงแยกนี้บ่
ก็แต่ไม่ได้ไปเส้นนี้ครับแต่ไปเส้นนี้แต่ไปเลี้ยวนั้นไปเจอแยกนั้นพอดีครับ
เอาไปเส้นนี้ อ๋อไปเจอกันตรงนั้นพอดี
ครับใช่ครับมันจะเจอแยกนั้นพอดี
อ๋อเอา นี่แหละครับ แต่ละคุ้มแต่ละบ้าน ปีนี้13 ล้อเนาะเขาเรียกว่า 13 ล้อ
ครับ 13 ล้อ
13 ล้อหรือ13คุ้ม13 หมู่บ้านนี่แหละนะครับถ้าเป็นบ้านผมก็13 หมู่บ้าน หมู่ 3 หมู่ 4เดินวนไปวนมานี่แหละครับ ไม่รู้จะให้ดูอะไรครับ <laughs> วนไปก่อน วนไปก่อนนะครับผม โอ้ตีกลองเอง12 ชั่วโมง ก็คักโพด12 ชั่วโมงเนาะตีกลองต่อเนื่อง เป็นธรรมดาครับนะ โอเคเจอกันครับ ตอน แห่จริงครับ ตอนแห่ตอนเล่นนะครับเดี๋ยวค่อยมาฟังระบบเสียงเขาดูครับ อีกหนึ่งทีมงานอีกหนึ่งล้อครับผมนะครับ ร้อนอีตาย ร้อนมากครับคลิปนี้ ลาเพียงเท่านี้แล้วกันครับสวัสดีครับ